สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม
ไข่กับไข่ปะทะนะ
โอ้ยดูครับ
ข้าวเก่า
คุณเซียนค่อยมา
กับข้าว กับข้าวของเราในวันนี้นะครับ เอฟ ซี
กับข้าวตั้งแต่มื้อเช้า
ก็อย่าเพิ่งพูดดิอ่ะ <laughs> เนาะ
เออ
กับข้าวของเราเนาะก็อุ่นกินเป็นกับข้าวตอนเช้านะฮะเรามาเรามาอุ่นกินนะ
เพิ่มใหม่ก็คือไข่
เอฟ ซี วันนี้ผมลืมกินข้าวเที่ยงเลยนะครับพี่น้อง
อร่อย
<laughs> ยุ่งกับหลานนะฮะ
กับข้าวใหม่ก็คือไข่
วันนี้กินข้าวเที่ยงกับอ่า มะขามนะม่องมะขามนะ เอฟ ซี
นิ้วกินเพื่อจ้ะ
มองมะขามคือเหลียวแล้วมั้งคะ ถ้ากินแล้วติดก้อย
อืม ถ้าก็กินเร็วแหละกิน กินน้ำยำบ่
ปลาหนูไม่บอล
ทอดไข่ อืม
แกงปลาเฮากินไม่หมดไปเสื้อตู้เย็นแล้วกินเยอะ เอ้ยมกเนาะแกงปลาเนาะ
อืม แล้วอย่ามกไปแซ่บอยู่
ตัดใบตองเหมือนกัน
เอาบะตองอยู่ซ้ามันเลย
ฮะ
เอาบะตองอยู่ซ้าปุ่นเอาบะตองนี้
อืม แล้วไปตัดเอาใบตอง ตัดแบบนี้กัน ไว้เอาให้สาวไปเนี่ย จอด
ลมพักลมไหนเนาะ ด้วยทำไมเธอไม่ไปอาบน้ำ
เอาไม่ได้ซื้อน้ำแข็งสักมื้อแล้ว
จบ
สองมื้อนี้กว่า
ก็มันจะไปอาบน้ำ
<laughs>
กลับไปดิ้นบอกกับว่าการหรอ
อืม ตามภาษาเล็กน้อย อันนี้นะแม่ว่านะเนี่ยทอดนะมันน้ำมัน
อืมคนไม่ทอด ก็จะน้ำ
เอาน้ำมันเชื่ออืมแล้วก็โทษน้ำมันแห้ง แต่ยูทูบทำไมเลยอ่ะ
อืม
หาแล้วอ่ะผม <laughs> มีเอาไข่ดาว มีเอาไข่ดาว
แล้วก็
มาครับพี่น้องทานข้าวด้วยกันนะครับ
คุยจะแต่หนาวเนาะมันคุยคุยเดี๋ยวเนาะ
หมอปุ้ยก็ ไปเก็บยางยังไม่มาเลยนะครับพี่น้อง
กินข้าวปลามาเลยค่ะ
ความขนาด
โอ้ยทางเก็บทางเนาะ
เอาน้ำไม่ได้เก็บเลย
มาเก็บตัวนี้ ให้เราไปจ้างเราค่ะคุณ
อย่างคนเดียว
เค้กไปแล้วนะ
มาข้าวไปพร้อมกับคนเดียว
ออกไปอุบลไปไปลง อุดร
มันเป็น
เครือข่ายเขา
สถาบันเดียวกันแต่ว่ามันอยู่คนละมอง
อืม
จบออกมาเนี่ยมันได้ มันได้สอบบรรจุอีบ่
ที่แล้วว่าให้เขากิน
มีคือคู่บ่
อืม
เอ้า
น้ำปลามาไหน
สอบแบบประกอบวิชาชีพคณะเรียนบอก สอบมีผ่านเลยค่ะ
แจ๊ะแจ๊ะ
มีต้องลงเรียนใหม่บอก
อืม
เอฟ ซี เอฟ ซี คือบอกว่า ต้องได้จบ เรียนจบ
ต้องได้สอบ
แล้วก็ต้องสอบ สอบบรรจุแบบนี้นะ
อันนั้นมันคู่
แม่นบอกพี่น้อง พยาบาลนี่เรียนจบนี่ได้ได้สอบ หรือเปล่า เอฟ ซี ได้สอบบรรจุเหมือนครูหรือเปล่าครับพี่น้อง
แล้วเขาว่าเอารับหมกรับหมกในหมายถึงเผลอ
ก็แต่ละชั้นปีอันนี้ ปีแรกเข้าไปปีสองเข้าไปแล้วมีแต่โมกปีสามปีสี่ก็เริ่มได้
ก็ถือว่าหมกก็ซื้อออกก็ได้หรอว่าเขาจะได้นั่นเลย เนาะเลย
อืม
ถ้ามักผีเลยก็ซื้อเอาเนาะ
ไม่เห็นพยาบาลโรงพยาบาลเขาเจอสีเบอร์
หมู นะบางคนเขาก็ไม่ซื้อ
อืม
มันไม่ใช่ครับ
ก็บางมือเขาอยู่นอกเครื่องแบบเขาก็ไม่ได้เจอ
บอก
สมมติว่าพยาบาลที่เข้าไปเมื่อนั้นนะไปขอใบรับรองแพทย์นะ เพื่อเขาไปฉีดยาเดี๋ยวเขาเป็นหรือเปล่า
นี่แหละเนาะทุกท่าน เรามันเรียนน้อยเนาะ
เป็น
หืม
มันเป็น
เราไม่เข้าใจนะ เอฟ ซี
เอาพยาบาลที่เอ่อยืนมองเอกสารไปฉีดยาคนไข้ก็เป็น
เป็นแต่เขาแค่ติดเขาก็จะมีของจำพยาบาลที่มันเป็น แบบนั้นอยู่แล้ว
บอก
ที่มันเป็นหน้าที่นั้น
แสดงว่าพวกนี้เขาก็เรียกพยาบาลมาเบิดมันบอก
อืม เรียนพยาบาลเรียนเภสัช
อืม ที่เขาจัดเอกสารให้เรา
เอาแล้วตัวเองอ่ะจะเลือก แบบไหน
ถ้าเลือกได้เป็นพยาบาลห้องฉุกเฉิน
อืมพยาบาลห้องฉุกเฉินฉุกเฉิน <laughs> นะครับพี่น้อง
คนไข้เตะก้านคอ
อืม
ส่วนมากมันจะเป็นเคสที่มาแบบด่วนๆอยู่เวรนี่เป็นแบบมีเป็นกะอะไรเงี้ย
อืม โอ้ยแม่จะอิ่มหมดละหนาว
หนาวเลย
กินได้ไหมเคยชัวหนูว่าสุดละ
หนาวจนเป็นวุ้น
แต่สอนวะเอาหนูมาเฮกกูเนี่ย
กูนั่นเลย
เอามาเฮยืมกิน
แล้วเราไปหามาที่หลัง
อืม ทองมากู้เพ้อแล้ววะ เฮ้ย เตอร์ไปเฮกนี่สาแล้ว ไปดูสองตัว
แล้วจบออกมาได้ ทำงานเลยใช่ไหม
โอ้ท่านไม่เท่าถือโทรไปทางเขาเอกวะ เออเออเออ
อืมแม่
เอ้ยเพื่อนไม่โทรไปทางเขาเอก
มันไม่ มันเหมือนแบบว่า มหาลัยคนละมหาลัยนะนะมันเดี๋ยวแต่มันเหมือนกัน
พยาบาลคือเดี๋ยว
เนาะ
หลักสูตรเดียวกัน
อืม
เนาะ
แบบเดียวกันแค่คนละมองสอน
เสาเอพันแห่งได้ทำงานหลายปีแล้วเราต้องถามเสาเอ
อืมนะ
อืม
อืม
พ้องถามเราเองมองขึ้นมาถูกต้อง
เนาะพี่น้องโดนลุมครับทุกท่านทำไงได้เนาะคนไม่เข้าใจเนาะทุกท่านเนาะ
แม่เอาปลาหมึกชิ้นสุดท้าย
เอา ประมาณนี้ครับ ทุกท่านใครเข้าใจคอมเมนต์มาด้วยนะครับ
ปลาเหรอ จำไม่ได้
สวัสดีครับ